ร์ไพรส์เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไม่ได้อะไรนะขอขายของแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับปักน้ำพริกปลาสลิดมีกี่ตะกร้า
มีตะกร้าเดียวครับแต่ว่ามีทั้งหมดสี่รสชาติเลย
มีสี่รสชาติจากราคาสามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะอันนี้รสชาติหนูกินเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยคะ อย่างหนูต้องเผ็ดน้อย
ค่ะ
อ่าโอเคมีอย.จะบอกให้นะจำไว้นะเวลาไปขายของให้ใคร หนูต้องหยิบสินค้าก่อนอ่ะหยิบอ่ะหยิบสินค้าก่อนหมายถึงหยิบนอกจอก็ได้นะอันอ่ะหยิบหนูหยิบอันนี้อันนี้รสต้มยำวิธีการนะ หนูหยิบสินค้าก่อนหนูคลิกถ้าของกิน หนูต้องดูว่ามันมีอย.ไหม อ่า มีอย. number นะ เสร็จเรียบร้อยหนูไป Google Search นะฮะน้ำพริกปลาสลิดนางงามอย.เบอร์นี้มันจะมีเบอร์อย.ซึ่งหนูเช็คได้น้องเช็คได้ว่ามันมีมีอย.นี้จริงไหม บาง Product สวมอย.บาง Product อย.ขาดอายุ นะฮะสวมอย.อย.ผิดกฎหมายต้องไม่ขายนะครับต้องดูสินค้าถ้าไม่ใช่ของกินต้องมีใบจดแจ้งนะครับเช่นขายอะไรวะไม่ใช่ของกินขายครีม
ครับ
อ่าขายครีมต้องมีใบจดแจ้ง นะครับถ้าขาย ถ้าขายถ้าขายถ้าขายของมีค่าเอาขายทองก็ได้อ่ะที่เขาวุ่นวายกันอยู่อ่ะ ถ้าขายทองต้องมีใบอนุญาตใบประกอบการแบบชัดเจนและนะฮะต้องลงลึกในรายละเอียดมากกว่านั้นนะของพี่นะครับน้ำพริกปลาสลิดนางงามขายมาแล้วห้าปีขายดีจนเข้าตลาดหลักทรัพย์ นะครับไฮยีนสุดๆผมจะเปิดตะกร้าด้วยราคาสามร้อยยี่สิบเก้าลดเหลือสองร้อย
ห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทเลือกรสชาติไหนก็ได้ไป ขอให้เวลาทั้งหมดสองนาทีเอาให้โซเอาแล้วเดี๋ยวเราคุยอย่างอื่นต่อไปให้กินข้าวกินข้าวกินข้าวแกะได้นะแกะได้ดึงได้ดึงได้อันนี้อันนี้เผ็ดน้อยอ่ะอันนี้เผ็ดมากหนูอ่ะเผ็ดน้อยละกัน ด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับนี่เวลากินนะครับก็ดึงนี้ปุ้งออกมา ห้าหมื่นคนดู คนละกระปุกสองกระปุกเชิญเลยนะครับ น้ำพริกปลาสลิดนางงามนี่เราอร่อยอร่อยจนเราเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ จอดับนะครับมาด่วนเลยนะครับรีบกดนะครับเลือกรสชาติได้มี original เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะฮะมีรสต้มยำ นะครับมีรสหนังไก่กรอบ อ่าใครจะตักให้ใครเอาทะลวงลงไปเลยลูกเอ้ยไม่ต้องไปกลัวมันหรอกนะ อ่ะสู้สู้อ่าสู้สู้อุ้ยตายแล้วน่ารักวันนี้เมนูนะครับข้าวผัดปู มีน้ำพริกปลาสลิดรสดั้งเดิมมีเผ็ดมากกับเผ็ดน้อย มีน้ำพริกปลาสลิดรสต้มยำ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับรสหนังไก่กรอบ กดตะกร้าเลยนะครับปักหมุดหรือยัง ปักหมุดหรือยัง
ปักแล้วครับ
ปักแล้วทำไมยอดมันน้อย เร็ว เนาะเคยขายของกินมาก่อนไหมแบบนี้ ไม่เคยขายตะครีมใช่ไหม อ่าเร็วรีบไปกด รีบไปกดเร็ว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 
น้ำพริกนี่
อ่าบอกบอกแม่แม่ให้ช่วยซื้ออ่ะไป อร่อยไหม
อร่อยครับ
เร็ว พูดไปเธอพูดไป
ครับแม่ๆครับก็ฝากด้วยนะครับ น้ำพริกปลาสลิดตัวนี้นะครับ
นางงาม
มีสี่รสชาตินะครับ จากราคาเดิม สามร้อย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า บาท
เหลือสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
แต่วันนี้เหลือ สองร้อยยี่สิบ
ห้าสิบเก้าบาท
สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
เออช่วยหนูด้วย
ช่วยหนูด้วยนะครับ
ว่านอนสอนง่ายที่สุด กดตะกร้าแล้วชำระเลยนะครับทุกคน
ตัวนี้ไม่เผ็ดเลยนะครับ เผ็ดน้อยครับ ก็คือมันจะเผ็ดอ่อนๆแต่ว่าอร่อย
มีให้เลือก จะมีให้เลือกระหว่างเผ็ดมากแล้วก็เผ็ดน้อยแล้วแต่ทุกคนเลยค่ะว่าชอบกินแบบไหน
อ่าช่วงขายของหนูขายกันไปเดี๋ยวพี่สอนเรื่องอื่นต่อหนูขายกันไป
ใช่ ครับ แล้วมันหอมมากเลยนะครับเนี่ย
อืมอันนี้พี่ขายมาห้าปีแล้วนะพี่ฟ้าชอบมาก อยากเจอเอ้ยชอบพี่อิงฟ้ารู้จักพี่อิงฟ้าเปล่า
นี่เขาชอบ
จริงเหรอ ทำไมเราจะพูดถึงอิงฟ้าแล้วทำไมเธอต้องทำหน้ากระมิดกระเมียนยังไง <laughs> เกิดอาการอะไรหนักหนา นะฮะโอเค ช่วยกันกดตะกร้าหน่อยครับอยากเจอพี่ฟ้าไหม อ้าวพี่ฟ้ามา เอาอย่างนี้ ถ้าวันนี้ทำผลงานได้ดีธุรกิจคือธุรกิจยอดขายต้องดี
ครับ
แล้วก็เอาคำสอนไปใช้ถ้ายอดขายดีเดี๋ยวเราหาคิวแล้วให้มาเจอพี่ฟ้าพี่สัญญาอ่าโอเคไหม กดตะกร้าแล้วชำระเลยนะทุกคน
พ่อพ่อแม่แม่อยากเห็นพี่อิงฟ้ามาเจอกับแมลงปอ ช่วยกันอุดหนุนน้ำพริกปลาสลิดตัวนี้เยอะๆเลยนะครับ
เออเออ เจอแน่นอน พี่บอกกันแล้วนะว่าคิวพี่อิงฟ้าได้เฉพาะวันที่ยี่สิบเจ็ดวันเดียวในเดือนนี้และเดือนหน้าและยี่สิบเจ็ดพี่ฟ้ามีงานสองงานนะครับ จนงานสุดท้ายเนี่ยเสร็จประมาณเกือบทุ่มหนึ่ง แล้วพี่บอกพี่ฟ้าแล้วว่าถ้าวันนี้น้องทำได้เสร็จงานที่สองต้องวิ่งมาหาน้องให้ได้โอเคพี่ฟ้าฟังอยู่พี่โทรหาพี่ฟ้าดีกว่าเว้ย เออทุกคนเร็วๆอย่าช้า
แม่แม่ค่ะช่วยกันกดนะคะหนูอยากเจอพี่ฟ้า
เร็วๆเลยนะครับ
อ่ะสานฝันให้น้องหน่อยพี่เราเรานัดคิวกันแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดพี่ฟ้าได้วันเดียวนะครับแต่รอคิวน้องว่าจะได้หรือเปล่านะฮะ
อันนี้รสต้มยำอันนี้รสอะไร
ได้เปิดได้หมดเลยเปิดได้เลยอันนี้รสหนังไก่กรอบหนูกินได้เลยเฮ้ยไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องซีเรียสกุ้งเกิ้งตักให้หมดเลยเนี่ย
อันนี้ เหมือนกัน
ค่ะ
กุ้งอบวุ้นเส้นมาจากร้านอบอร่อยเพราะว่าอร่อยที่สุดในย่านทาวน์อินทาวน์ครับ โปรโมทให้เขาด้วยนะฮะเนี่ย
ครับ
ทุกคนกดเร็วๆยังไม่โซเอาเร็ว คนดู ห้าหมื่นหนึ่งพัน คนยังไม่โซเอาเลยทุกคนสร้างสถิติหน่อยสร้างสถิติให้มันโซเอาโซเอาโซเอา เร็วๆยกต่อไปเลย
พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยอุดหนุนผมด้วยนะจ๊ะ
มาเออ มามามา
เดี๋ยวผมจะ
ไม่ต้องไม่ต้องอยู่แถวนั้นแหละนะฮะ
ทุกคนคะน้ำพริกปลาสลิดนางงามนะคะทุกคนมีเลือกมีให้เลือกสี่รสชาติมีรสชาติเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วก็รสต้มยำแล้วก็รสอะไรนะหนังไก่
อืม
หนังไก่กรอบ
กรอบหนังไก่กรอบ
หนังไก่กรอบจากราคาเดิมนะคะสองเอ้สามร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่วันนี้เราขายแค่สองร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่ะดู ตอนนี้ได้ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบบาทเร็วๆนะครับอยากให้น้องไปต่อนะครับไม่อยากให้น้องมีกระแส
ขอบคุณครับ
ใครยังไม่ได้ลองเปิดใจได้นะคะเปิดใจรับประทานได้นะคะแม่แม่
เพียงแค่ว่ามาขายของ อืมไม่เป็นไร
หนูขอคนละหนึ่งออเดอร์ค่ะ
อ่า
ตัวหนัง
เออ
ตัวหนังไก่กรอบตัวนี้ก็ไม่แข็งเลยนะครับหอมไม่เค็ม
เออ
แล้วก็มันกลมกล่อมมากเลยครับอยากให้เปิดใจ
อืม
ทุกตัวเลยครับ
ใครยังไม่เคยลองเปิดใจรับประทานได้เลยนะคะกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ
ตัวเผ็ดมากนี่มันเผ็ดมันเผ็ดแตกต่างจากตัวนี้มากไหม
อ่ะ
ยังไม่ได้กิน
อ๋อ
อ่ะเร็วๆครับเร็วตอนนี้
ได้ลองกิน
แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาท กดตะกร้าแล้วชำระเลยนะครับกดด่วนเลยนะครับแล้วชำระครับมา
อร่อย
เร็ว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 ไปรัวๆไป
อืม สองนาทีเท่านั้นนะครับแม่แม่ น้ำพริกปลาสลิดนางงามมีสี่รสชาติมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็หนังไก่กรอบ
ส่งฟรีนะ
แล้วก็
นุ่น
อ๋อ
วันนี้ส่งฟรีครับ
อันนี้เผ็ดมาก
ตัวหนึ่ง
วันนี้ส่งฟรี
อันนี้เผ็ดมาก
วันนี้ส่งฟรีทุกคนนะครับ
ทุกคนคะไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะจากราคาเดิมสามร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่วันนี้เราขายแค่สองร้อยห้าสิบเก้าบาททุกคนรีบกดเลยนะคะ
สามร้อยเก้า สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ
อ่ะ ถ้าโซเอาตะกร้านี้นะครับ confirm เจอพี่ฟ้าแน่นอนแล้วให้พี่ฟ้าร้องเพลงให้ฟังแล้วให้พี่แฟนกับพี่ฟ้า ผลักพลังให้หนูกลายเป็น star ไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนขายของพี่ confirm อ่า อ่ะหนูกินไปกินข้าวเพราะหนูต้องกลับต่างจังหวัดกินไปกินไปหนูไม่ต้องซีเรียสกับการขายแฟนคลับเขาช่วยอยู่แล้วอ่ะ ผมเน้นขายของกินให้นะเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนได้กิน ซื้อไปเก็บไว้ได้หกเดือนนะครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดทั้งสิ้น นะครับของเราไฮยีนสุดๆนะครับขายดิบขายดีบางเดือนขายถึงสามสิบแปดล้านสามสิบเก้าล้านสี่สิบล้าน ยังไงก็ได้ทานนะครับซื้อไปแจกซื้อไปทำบุญซื้อไปเก็บไว้นะครับไม่ต้องใส่ตู้เย็นใดๆทั้งสิ้น ทุกคนพร้อมกันเฮ้ยให้เทคนิคในการขายวันหลังจะได้ใช้
นะครับ
เวลาถ้าสมมติบอกแม่แม่ครับช่วยกดด้วยนะครับเอ่อผู้กันจะนับนะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดพร้อมกันครับอย่างเงี้ยเอามาอ่ะพูดลองพูดที่จะมาไหม
แม่แม่ครับวันนี้ผู้การจะมาขายน้ำพริกปลาสลิดเดี๋ยวผมจะนับห้าสี่
หืม โอเคโอเคเปิด
เดี๋ยวผมจะเริ่มนับที่ห้านะครับแล้วให้แม่แม่ช่วยกันกดพร้อมกันนะครับ
อ่ะก่อนนับเดี๋ยวก่อนนะครับผมจะเปิดปลายทางให้พอดีเมื่อสักครู่นี้ยังไม่ได้เปิดปลายทาง
โอ้มีไปทางด้วย
ตอนนี้จะเปิดปลายทางให้แล้วเตรียมตัวให้ดีนะเตรียมตัวให้ดีเปิดหรือยัง ยังรอแป๊บหนึ่งรอ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะยัง
เปิดแล้วครับรอ
เปิดแล้วนะ
ไม่เกินสองนาทีครับ
ไม่เกินสอง กี่ขออนุญาต
แม่แม่เตรียมตัวนะครับ
อ่ะเปิดอ่ะนับไปก่อนนับไปก่อน
เดี๋ยวผมจะนับน้ำพริกปลาสลิดห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งกดเลยครับ
กดเลยค่ะ
ครับ
ทุกคนคะปลายทางได้แล้วนะ
มาไปทางก็ได้นะครับมาแล้วมาแล้วหนูกินข้าว
แม่แม่กดพร้อมกันเลยนะครับ
หนูกินข้าวให้อิ่มๆไปหนูกินข้าวให้อิ่มๆไปเลยพุ่งก็เอามือแกะเลยไปไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไปไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะมาที่นี่ไม่ต้องเกรงใจ
ครับ
แต่หนูคงกินทั้งวันแล้วมันมีแต่คนเลี้ยงอิ่มอีพี่มันใช่ไหมอ่า ให้คุณสุภาพสตรีก่อนแต่จริงๆพี่จะบอกให้ว่าวุ้นเส้นอร่อยที่สุด วุ้นเส้นเขาอร่อยมากอร่อยมากลองกินที่มันคือวุ้นเส้นหรือมันคืออะไร อันนี้ใส่ขยะนะหนูใช้มือได้เลย
ครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
แม่แม่ช่วยกันกด
โอเคทุกคนครับเร็วไปทางมาแล้วด้วยเร็ว มาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของตะกร้าด่วนเลยนะครับอ่ะกระดาษทิชชู่ เร็วครับเร็วอุดหนุนน้องหน่อยนะเดี๋ยวถามเรื่องงานก่อนฟินไปด้วยนะฮะอุ้ย
อืม
แหม ว่าจะไม่คุยเรื่องความรักนะเชียว นะฮะตอนนี้มีผู้จัดการหรือยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะคุณผู้ชมนะตอนนี้น้องยังไม่ได้มีผู้จัดการนะครับเพราะว่าหลายๆกระแสบอกว่าเอ้ยมันทำไมดูวุ่นวายจังคนนั้นก็รับงานคนนี้ก็รับงานเยอะแยะไปหมดนะฮะตอนนี้น้องไม่มีผู้จัดการไม่มีคนดูแล นะฮะ แล้วรับงานกันยังไง
บางทีก็รับงานกันเองครับ แล้วก็บางทีก็มีพี่เขา
อืม
แนะนำงานให้จัดตารางให้อะไรอย่างนี้ครับ
อืมพี่แนะนำนะครับเอาช่วยกันกดตะกร้าครับแล้วรีบชำระเลยหรือปลายทางแนะนำว่าเราควรจะแบบ
ค่ะ
เราควรจะมีคน
มือไปเลยค่ะ
มือเลยค่ะเราควรจะรับงานเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
เช่นถ้าสมมุติว่าแมงแมงปออยากรับงานเองก็แมงปอรับคนเดียว
ค่ะ
อ่ะแล้วผู้การก็เป็นผู้ช่วยแต่ว่าสิทธิ์ขาดอยู่ที่แมงปอ
อืมครับ
นะครับเป็นคนรับก็คือจะให้แค่เบอร์เดียว ส่วนคนอื่นพี่แนะนำว่าไม่ต้องให้รับงานถ้าเขารับมาก็ต้องผ่านแมงปอ นะครับแล้วแมงปอก็จะตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำอันนี้พี่พูดมาจากเรื่องที่เกิดขึ้นนะเมื่อคืนนี้
ค่ะ
เราก็นึกว่าไลฟ์กับคุณเฟิร์นแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นปรากฏว่าตอนตีสองหนูไลน์มาหาพี่โอ้โหมีงานงอกเต็มไปหมดเลยเพราะว่าคนนู้นรับมาคนนี้รับมาแล้วเพิ่งโอนเงินมามันทำให้การทำงานมันไม่มีระบบเลย นะฮะเพราะฉะนั้นในอนาคตอ่ะ คำแนะนำจากบอสก็คือว่า ควรจะรวมเป็นจุดเดียว
ได้
แล้วก็เรียกราคาให้แพงไปเลย
ค่ะ
ค่าตัวสูงๆไปเลย นะฮะใครรับได้ก็โอเคใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะฮะเราจะได้ทำงานไม่เยอะจนเกินไป และกระแสเราจะได้อยู่นานๆรู้ไหมว่าเวลาทำงานเยอะๆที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 เดี๋ยวกระแสเราไปเร็วนะฮะเอาทุกคนไม่กดตะกร้าเลยเดี๋ยวฟังผมอย่างเดียวเลยอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
ของหมดแล้วครับ
เอาของหมดเหรอ
ค่ะ
มีไหม
กำลังเติมครับ
มีค่ะมี
เอากำลังเติมทำไมไม่ใส่ยาวเยอะๆเลย ครับพี่ก๊อฟอีกครับ
ไม่ไม่ใส่ไปแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่มาเลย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 รอสักครู่พี่หมาย